ว้า สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเช้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ บ่ได้พาเขามาเก็บเห็ดหลายมื้อแล้วเด้พี่น้องเนาะ
สวัสดีพี่น้องไม่มีเห็ดแหละ
อีแม่ก็บ่ได้ขาย เพราะว่าเห็ดน่ะมันอยากเบิดแม่เจ้าอยู่เทิงน่ะจับก่อนมันมาปิ่นปากลงรถ
หยุดไปขายเห็ดสองมื้อ
บ่จับเอาเบิดแล้วบ่แม่น
อือนี่นี่มันก็บ่เข้าบัด
แยงตาพอแดดพี่น้อง เนาะเห็ดน่ะบ่ได้เก็บหลายมื้อเพราะว่ามันออกเป็นชุดแล้วมันอยากเบิดสูตรมัน
เออ เอาเก็บคักแล้วมันก็เพื่อมันสิเปื่อย
แล้วบัดทีนี้น่ะ พอดีว่ามีอันเอื้อยเลาแชตมาหาสวรรค์เนาะตั้งแต่เช้าพู้น มีสองคนเลย แชตมาอยากสั่งเห็ดเอาไปให้อันบ้านเจ๊เจี๊ยบเนาะเพราะว่าพ่อใหญ่เลาเสียแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็มีคนเม้นบอกอยู่แต่ว่าตอนกลางคืนสวรรค์สิบ่ได้ไปเด้อถ้าไปก็สิเป็นมื้อนี้แหละพี่น้องเนาะเพราะว่า กลางคืนน่ะด้วยความที่บ้านมันห่างไกลกันน่ะสวรรค์ก็บ่กล้าไปผู้เดียว เนาะ นี่ เบิ่งในเห็ดนะมันอยากอันนั้นแหล้วพี่น้อง เพราะว่าถ้ามันออกเบิดสุดหนึ่งนะเพื่อมันสิป่งออกมาเด้
อ่ะอันนั้นมันเน่าแหละ
เพื่อในบ่อนคอมันที่หันนั่นน่ะเนาะ
เชื่อในปากมันเน่า
ปากที่เราเก็บน่ะกลัวมันสิเน่าพี่น้อง มีมาย่อมมาแย้มจักสิได้ส่ำใดเบิ่งแหน่
หายแล้วจำนี้ก็
เออให้โลด พอเก็บให้มันเบิดเป็นชุดไปเลยซะ
เก็บอยู่เฮือนก็จักอันนั้นเก็บไว้คำวาน
มื้อวานอีแม่ก็เก็บได้ประมาณสี่ห้าขีดมั้ง เพราะว่าคันเราบ่เก็บพัดย้านมันบานโพดนะ
เออมันบานโพดอยู่แล้ว
เพิ่นเลยบอกว่ามีเท่าใดเอาเบิดพี่น้องคือสิบ่พอแหละเดี๋ยวไปเบิ่งของสวอนตื่มกันเนาะ
เออคันบ่ทันขายนะน่ะอยู่ดอกคัน
เราบ่ทันได้ขายเราเอิ้นถามเลาแล้วเมื่อกี้นี่
เฮาเข้ามันยังออกลายอยู่
ของเขาเนาะเก็บแบบเป็นชุดนำหลังเราเนาะ นี่ โอ้ย เกิดแก่เจ็บตายมันเป็น เขาเอิ้นว่าหยังแหละ
เรื่องธรรมชาติ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ มันก็เป็นเรื่องที่แน่นอนเนาะความตายน่ะ
เดี๋ยวสิเมื่อบ้านมื้อใดจ้ะ
คือสิบ่ได้เมือนั่นแหละ อันเรื่องงานศพพี่น้องอยู่สวรรค์น่ะก็ พี่น้องเสีย
พ่อโตแล้วมาพอดีอะ
อีพ่อสิเมือ คันเมือก็เมือทันมื้อนี้แหละ อันย่าที่บ่อนซอนอันน่ะเมือหั้นน่ะ ย่าอาคงน่ะเสียพี่น้อง ที่ซอนเมือหาเลาซุเดือนซุเดือนน่ะ ย่าของน้องสาวอีพ่อ แม่ของผัวเลาเนาะ ก็เสีย เสียมื้อวานนี้แหละก็ ก็เลยเว้ากันกับอีพ่อว่า พ่อสิเมือบ่ว่าสวรรค์หั้นน่ะ แต่กี้คิดว่าคันเมือก็สิเมือนำกันแหละ แต่บังเอิญพ่อแม่ พ่อแม่เจี๊ยบก็เสียแล้วสงสัยสวรรค์สิได้ไปนี่เนาะ อีพ่อน่าสิได้เมือสวรรค์คนเดียว มันอันนั้นแท้แม่เจ้าบ่หาอันใหม่เอามีดมาแทงมัน เพราะฉะนั้นแหละมี
กันเอาออก
ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นี่อยากเฮ็ดหยังก็ฟ้าวเฮ็ดเนาะทุกคน อิหยังที่บ่ทันได้เฮ็ดก็ ให้ฟ้าวเฮ็ดแล้วก็ตั้งใจใช้ชีวิตในแบบที่เจ้าของมักซะ เพราะความตายมันบ่ท่าไผ เฮาบ่รู้ว่าเวลาของเฮาสิเบิดเมื่อใดหั้นนะ
หมดยัง
เนาะ นี่
เครียดแม่
มากะซ้ำ ฮอดโลบ่น้อ ประมาณโลสองขีดบ่จัก
เฮ้ยหนักเด้อ เอาไหม
แม่นอีหลี เฮาเว้าพอดีเป๊ะโลสองขีดแท้
อะไร อืม นะใส่ผักชีไปพร้อม
ใส่ผักติ๋วให้นำ
มาไปเหี่ยวตะแตนขึ้น
อันนี้ได้โลสองขีดพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งของน้าสาวว่าสิได้เท่าใด ของสวรรค์น่ะได้โลสองขีดทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งของน้าสาวว่าสิได้จักกิโล ได้เท่าใดอ้าวเบิดเอื่อยแล้ววะ ของเพิ่นนี่งามแต่อัน ปาด
สบายดีจ้า
ใส่เสื้อทหงทหาร
จ้าได้ผัวทหารพี่น้อง <laughs> ได้เสียทหาร บ่แม่นได้อจ้าเขาบ่ขายก็เลยซื้อ
เขาจะเอามาแต่ไทยเนาะ
แม่นเขาจะเอามาแต่ไทย
เลาะขาย ลุงเลินก็ซื้อเด้อพี่น้องเนี่ยเบากี้ก็ใส่
แต่ว่ามัน มันก็บ่แพงพี่น้องมันพอซื้อตัวละร้อยกว่าบาท
แม่นตอนมาใหม่ๆนะขายตัวละร้อยเห็นเนาะรุ่นแต่ก่อน
อืมตัวละร้อยพอได้ขายดีตัวร้อยปลาย
พอได้ขายดีก็ตัวร้อยห้าสิบก็ยังพอซื้ออยู่เด้
แม่นเพอบ้านเฮามันบ่ได้
อืมบ้านเฮาเขาเก่าเขาเจ้าขายสองร้อยสามร้อยพู้น นั่นแล้วแต่กี้นะบักในกับบักดำนะเพิ่นว่าเฮาน่ะขี่รถขึ้นจักรขึ้นไปซื้ออยู่สวรรค์พุ่นเอื้อยเสื้อทหารตอนมันออกใหม่ตามบ้านบ่มีขาย
เออมันบ่มีขาย
บักแพงๆหนึ่งว่าซั่นปาดโคตรใจเลยสองคน
อ้าวอยากนุ่งเด้
อยากได้แฮง
อยากมากอันเด้ ที่บ้านคนเอาเก็บไปลงตลาดได้
หลายๆน่ะ
ได้ สิบสี่ทงเคยทงละเช้าอันเด้
ปาดแสดงว่าหลายอยู่สิบสี่ถุงถ้ามันเป็นโลมันก็สิได้อยู่สอง
สองร้อยบาท
โลปลายแหละพี่น้องเนาะนี่ มันกำลังอันนั้นเห็นบอกมันจ่ออยู่แต่มันอยากเบิดสูตรมันเลยเดะเนี่ยหอบแรก
แม่
เพราะว่าตอนเฮาเก็บช่วงสองสามมื้อน่ะหลายแฮงเนาะ
แม่นมันกำลังเริ่มอันนั้นนะ
แล้วบัดนี้มันกำลังอยากห่วยมันสิเป็นหอบแรก
มันสิออกมาหอบช่องบาทมันเบิดเลย
อืม
อันนี้หอบแรก
โอ้เป็นแต่อันนั้นมันออกมาเบิดแท้เจ๊ <laughs> เห็ดนางฟ้าที่มันออกใหม่เนี่ยสีอ่อนๆงามๆทุกคน เบิ่งสิให้เบิ่งใกล้ๆนี่ สีงาม เห็นแล้วอ่อนซ้อนอยู่
ไอ้เบิ่งฟาร์มเพชรยังบ่ได้มาขาดขายดีอยู่จ้ะ
พอมีแล้วก็สะออนพี่น้องเอ้ยหากบ่ได้อันนั้นดอกบ่ค่อยได้กินเด้มันเป็นหนอนหล่นเบิดนี่นะโอ้ยถ้าแม่นอยู่ตามตลาดน้อยแต่ก่อนนะซื้อเขาเจ้านี่ หมากนี่คือแบบมันกำลังอันนั้น นี่เป็นตาแซ่บ คันมันเหิมๆแน่น่ะหนอนเจาะเบิด
จริงค่ะ
ได้โลแปด
โลแปดจ้ะ
โลแปดขีดพี่น้อง ขนาดเบิดคอกได้นี่ รวมกันได้อยู่สองโล ได้อยู่สามโล ของเฮาโลสอง ของเจ้าโลแปด
เนาะ
หลังจากที่เก็บเห็ดแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิมาเก็บผักไปให้ลาว เพราะว่าผักอยู่สวนก็หลายหลาย แต่ว่าอันนี้บ่ได้ซื้อเด้พี่น้องให้ซื่อๆ เดี๋ยวเก็บผักสลัดเอาไปกินกับตำบักหุ่งเนาะ เพราะว่าเป็นการเป็นงานแนวนี้นะขาดบ่ได้ก็คือตำบักหุ่งหั้นแหละพี่น้องเนาะ นี่ ผักสลัดก็งามบักอย่างคักเลย
นี่เอาบ่ละแม่งอันซับ
ส่วนอีแม่ก็ยังอยากมาซ้ำบักอันนี้ เพิ่นอยากซ้ำบักอื้อ
ช้ำละบ้านเนี่ยมันบ่มีดอกหมากมีช่องสามหน่วย
เอาดอกหมากผสมกับ
ดอก
ดอกพาง
ดอกผูกับดอกแม่
ตัวผู้ตัวแม่มันเด็ดใส่กัน มันสิได้ติดแล้วว่ะ ป้าพี่น้อง ซอนบ่ได้เข้ามาถ่ายคลิปอยู่สวนจักมื้อ ข้าวโพดอีพ่อกำลังงามเบิ่งติ บัดแล้วมันใหญ่ทันกันเซยกับของปลารวยจากแต่ก่อนน่ะเอ็งแต้งเอ็งแต้งเนาะ เพิ่นคั่วเอาฝุ่นขี้หมูมาใส่ใส่ปุ๋ยเนาะ เขียวงามดำอึมๆดำปี้ๆขึ้นเลย ขอกมันนี่ก็บ่ได้ว่าให้มันว่างพี่น้องเบิ่งอันนี้มักน้ำเต้าอีแม่เอามาใส่
มันผัดบ่ขึ้นข้างว่าบ่อยากเฮ็ดข้าง
หมากน้ำเต้าแล้วก็บักสะก๊อต ผักกาดอิหยังละหว่านสุดเบิดคือแบบไร่นาน่ะบ่ได้ปล่อยให้มันว่างเนาะ มีอิหยังก็จิ้มใส่จนเบิด เก็บ มันขมแล้วบ่จักแม่
ใส่พูดกูมื้อ อยากผม
นี่แหละบ้านเฮาเนาะทุกคน อิหยังที่ซอยกันได้ก็ซอยกันไป เจ้าสิเอาผักหยังแหน่นี่
ผักบงนั่นคือก็ตำหุ่งนะ
ผักสลัดกับผักบุ้งเนาะ เพราะผักอย่างอื่นมันก็บ่อันนั้นเด้พี่น้อง บ่ค่อย
มันก็มีผักนะ
อีแม่เลาก็บ่ได้ปลูกผักที่แบบหลายนะ มีเป็นบางอย่างเนาะ พู้นแหละประมาณกินข้าวเช้าแล้วซอนสิไปส่งให้เนาะ ขี้ง้ออย่างหนึ่งซอนไปบ้านแม่เจี๊ยบนี่ บ่มีสัญญาณ <laughs> บ่รู้สิไปลงคลิปอยู่ไส เสียงนกจิ้วเจ้าจิ้วเจ้าพี่น้อง แป้นเอิงเติงเห็นบ่ทางหลังอั่นข้างถั่วนะ
ปลูกใหม่อีกแล้ว
อีแม่รื้อถิ้มเบิดแล้วเด้หมากแตงแล้วเจ้าเอาหยังลง
ปลูกผักชี
ปลูกผักชี
ผักบัว
อืม
ผักสีอัน
อืม
ท่านได้แล้วยังสิปลูกใหม่ลืมแจผักหอม
พอมันเริ่มเบิดสุดแล้วเดะเนาะ ตามตลาดนี่เขาก็แบบมันเริ่มเบิดแล้วพี่น้อง เราต้องปลูกซ้อนซ้อนซ้อนไว้ถ้าอยากขายน่ะ พอดีช่วงที่หมู่เบิดน่ะของเรา ถ้าของเราใหญ่ก็ได้ขายช่วงนั้นน่ะเนาะ ถ้าใหญ่พร้อมกันก็สิขายยาก มัดละห้าบาทสิบบาท
กินละ
ผักบัวพี่น้อง เพราะว่าอั่นเดี๋ยวเก็บหอมบัวไปนำเนาะ
อืม
เพราะว่าผักชีต้นหอมนะมันแก่เบิดแล้ว มันอันนั้นบ่ทันแล้ว
เห็นสิ
แล้วก็มันหอมที่ใส่ได้ทุกแนวก็มีหอมบัวนี่แหละเนาะ บ่ว่าสิไปใส่ดาดซี้นบ่ แกงบ่ซี้นะ แล้วก็ใส่แจ่วใส่ลาบมันใส่ได้เบิดทุกอย่างเนาะ
บ่ผิดไฟเป็นแซ่บมาก
แม่น เบิ่ง
เลย
งามก็งาม
ผักต่างสายเห็นเด้งามแต่
แล้วก็มีผักตังสายอีกเนาะ
ผักหอมบดงอกเลย ลังสิหวานใหม่
ผักหอมกำลังสิหว่าน
เพื่อสิลิได้ผักบัวนี่ก็ได้
ผักบัวนี่ก็ใช้เวลาหลีอยู่
เพราะว่าเราอยากเอาหัวมันเราบ่ได้ลก
คันเราปลูกขายลกมันก็แป๊บเดียวเบิด
อืม น่ะ ไปขวดแล้วก็
อันนี้เราปลูกกินเองเด้พี่น้อง หอมหัวแดงเลยนี่นะ บ้านซอนจะเอิ้นผักบัวเนาะ
ขายใบมัน
ขายใบกำละสิบบาทพี่น้องเอา
หัวมันมันราคาถูกอันนี้ก็เลยบ่ขาย
อีแม่เอามาลงตลาด
เขาซื้อถูก
แต่ละอาทิตย์นะเนาะ แต่อาทิตย์นี้ฮอดบ่ได้มา
กำละสิบบาทสิบบาทบ่ได้ยาก คนที่เขาปลูกบ่หลายเนี่ยเขาก็ซื้อกิน ซื้อมื้อคั้นส้ม บางคนเขาก็บ่มีที่ปลูกหั้นเดะ
มันผัดพอซื้อได้เลยกำบักใหญ่ๆหนึ่งสิบบาทเนาะ
แม่ บางคนก็บ่มีบ่อนปลูกเขาก็ซื้อกินสิบบาทก็ได้บักหลาย
หาใช้บ่ได้เนาะ
ปลูกมันเมื่อยหยังเขาเพราะว่าแล้วบางคนก็ขี้คร้านก็ปลูกมันเมื่อยหยังถ้าซื้อกิน แล้ว
คนที่ดูแบบอีแม่นี่ก็จัดให้ เก็บขายได้ทุกแนว
บ่ได้มาลงตลาดหลายมื้อแล้วโอ้
ป๊าดมันลมเลยใบมันยาวนะพี่น้องเอ้ยมันพันกันเบิด
อะไรนะ
มันนึ่งใส่กันเบิด เฮาหลีกินใบมันเรื่อยๆมันก็ป่งออกเรื่อยๆเด้
อ่ะมันแตกมันแตกไปเรื่อยๆของมัน
จนกลัวหัวมันสิกิอันแก่แล้วพี่น้องบัดนี้มันก็
ใบมันก็สิอ่อนนะบัดนี้
มันก็บ่ป่ง พอหัวมันแก่เบิดมันก็สิเหลืองขาวเหลืองขาวแล้วก็เหี่ยวเหี่ยวลง เราก็สามารถเก็บกู้หัวมันไปได้
มันหมดอายุของมัน
แต่มันก็ทนกว่าหอมอย่างอื่นนะ ปลูกพร้อมกันนะเบิดสูตรไปแล้วยกหนึ่งมันยังบ่ทันได้เบิดอยู่เดะนี่
มันกินได้เฮิง
เดี๋ยวขอหลีผักหอมก่อนเด้อจ้ะ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยหาหย่องหย่องเอาเนาะผักที่ใส่ได้ในงานก็
แซ่บซื่อ
สิมีผักตังทรายเนาะ ตังสายนี่ก็ใส่ต้มกระดูกบ่หรือว่าใส่อิหยังก็ได้
ใส่ยำก็แซ่บ
หลายอย่างอยู่เนาะ
เฮ็ดนะเฮ็ดนะ
เบิ่งต้นหอมอีแม่ก็คันกินเจ้าของนะพอเล็มได้อยู่ คันแนวนี้ก็คือบ่ให้หมู่แล้วเนาะ
โอ้ยลกขายบ่เลยเนาะว่านไหม้แล้ว
มันแก่ ดีพี่น้องผักก็อยู่ในอันนั้นแหละ
ไปลงตลาดบ่แล้ว
กำลังหว่านอยู่ตอนนี้
กำลังว่านไหม้
อันนี้ก็ขายได้หลายร้อยเติบ เพราะว่าเวลาวันตลาดนะเพิ่นหย่อนเมื่อจุ้มจุ้ม
ป้า นานบักใหญ่นะเอาเมื่อจนห่างค่ะได้ขายบักหลายเลยนี่
เพิ่นเฮ็ดอันจุ้มละสิบบาทสิบบาทให้เขาเจ้าเอาเมื่อปลูกต่อได้หั้นเด้พี่น้อง
เออตั้งแต่ยังน้อยพอบกหอยจุดทางมันใหญ่
อือ เพราะบางคนก็หว่านบ่ออกเลยก็มีเบิ่งแหน่ผักเลากำลังปลูกใหม่พู้
เออ เดี๋ยวยังสิปลูกยังบ่ได้แล้ว
พอเอาข้างมักแตงออกแล้วเปื้อนแปดเอิ้นเติ้น งามงามพี่น้องแต่ว่าสวรรค์น่ะบ่มัก เป็นคนที่บ่มักเลยผักต่างสายน่ะเนาะ ซ่อนคิวๆ
หอมมาหาสิหอมคักกะดอก
เจ๊ก็กำลังเก็บคือกันเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง พอดีว่ามีพี่นิดเนาะ พี่นิดกับพี่หนูต้อย หนูต้อย เลาซื้อ เลาซอยอุดหนุน เพิ่นให้แบบมีผักหยังในสวนเลาให้เก็บเบิดพี่น้อง เอาไปช่วยงานอันศพพ่อแม่เจี๊ยบเนาะ แต่ของเจ๊ก็มีแต่ผักบัวคือกันกับเห็ด เพราะต้นหอมน่ะแก่เบิดแล้วเบิดสูตรไปเนาะ กำละสิบบาทพี่น้องบ่ได้แพงเลยนี่กะ สิบบาทซาวบาทแต่ละอย่างอยู่บ้านเราน่ะเนาะ หึ
เลยลกลากน้ำ
อือ
บ่เห็นฮอดเหงามันนี่
<laughs> ใบมันเปื่อยเฮ้
มันหวานถี่จะยัง
คันมันห่างกันยังว่าค่อยค่อยหลิใบลุ่มมันขึ้นไปกินเนาะ
อื้อหือบ่หลีแล้ว
โอ้ย อันนี้มันเปื่อยใส่กันเบิด พู้
หากเพิ่นหากหลายเด้อผักปันสายน่ะ
แต่ว่าอยู่ทางฝั่งฝั่งลาวเขาจะบ่ค่อยใช้คือฝั่งไทยเดะพี่น้องเนาะ อยู่ทางพู้นยังว่าเฮ็ดต้มจืดต้มหยัง โอ้ย
อือแซ่บแต่ว่าบ้านเราเพิ่นบ่แกงขี้เท่านี้บ้านเราน่ะใส่แต่ยำข้าวเปียกข้าวเฟอแซ่บ
อันนี้เขา คัน หากกว่าสิเฮ็ดเทื่อหนึ่งเนาะ
อือ
อ่า เขาเจ้าเฮ็ดแบบ
ผู้ที่เขามักน่ะต้มมาม่ายามใดเขาก็ใส่อันนี้
ทุกมื้อ อืม
เห็นบ่เขาซื้อ
แต่สวรรค์ให้ซื่อซื่อก็บ่เอา คันไปตลาดแล้วสิแถมผักต่างสายให้นี่บ่เอา เอาไว้ขายให้คนอื่นซะ บ่กิน <laughs> มันเหม็นให้อีแม่น่ะมักมักเลยพี่น้องแต่ว่าลูกเต้าบ่ได้แนวจักคน
บ่จักแนวมันหอม
อืม
แฉะแต่
อีแม่เลาพากินเบิดซุอย่างหั้นแหละลูกค่ะ
คันยำก็ใส่หลายๆแซ่บ
แต่ลูกยังเกิดมาเลือกเป็นเฉยเฮ้ยเลือกบ่กินอันนี้เหม็นว่ะ มีแสงก็บ่เอาคือกัน มีแสงแฮ่งเวลาเฮ็ดกินนั่นนี่นะหอมก็บ่อยากใส่มันอยากโพดอะนะแต่ซ้อนน่ะหอมนะกินอยู่หอมอย่างอื่น
บ่จักแนวแซ่บ
<laughs> มันเหม็นแม่
ฟังบ่ฮู้ก็โน่
ต้นผักหอม มันใหญ่อีแม่สิเอาไว้เฮ็ดแนวมันนี่
นี่ยังลิกินเล่นป่งเลย
เอาแม่นบ่
บ่หอมพันธุ์ใหญ่เด้อนี่คือสิแม่น
อืมหอมใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้แล้วเรียบร้อยพี่น้องนี่เด้
เดี๋ยวขึ้นไปเอาใส่ธงอยู่เที่ยง
<laughs>
โอ้ว่าสิล้างผักกัน
เต็มกะคุหนึ่งกับกะสามเดี๋ยวพามาเบิ่งทั้งพี่พี่น้องทางนี้กะลิคือกันเนาะเพราะว่าอันซอยๆกันลิอันนี้สิเป็นของเจ
สวัสดีพี่น้อง
ของสวอน
มาแล้วจิข้ามาเก็บไปใส่หอยไปมองเขาตายเก็บโซ่นี่ตีหัวกำลัง <laughs> กำลังว่าที่มาฮดพักเจ้าของแน่นี่กะมันจะฮดลุงจะฮดเป็นของมูมันเสาร์นี่เราบ่ได้พัก
อืม เก็บซอยกันจ้า
สิบ่มาแตะมาทั่วปลูกใหม่อีก
ลุงใส่ผูกอยู่ทางไหน
มาให้หน่อย
งามงามพี่น้อง ใบผักเทียมก็งาม
เอาตัวตัวที่เพิ่นนั่นเก็บกล่องอยู่ที่นี่อ้ายเพิ่นเก็บฮุบเมื่อว่าเอามือให้เป็ด
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอำมาลาพี่น้อง ได้ยินเสียงจอแจจอแจ โอเค ทุกคนเนาะเดี๋ยวซันสิขึ้นเมื่อหาอาบน้ำกินข้าวแล้วเราสิได้ไปงานกันเนาะคลิปนี้คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ
มันวันจะ
ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องจังใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้สวรรค์แหน่เด้อเนาะไปแล้วสบายด
สบายดีจ้า
ี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะปะเมื่อ
เลือกของเลือกจากละ